คุณผู้ชมคะปัญหาสุขภาพถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสำคัญนะคะที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาของระบบเศรษฐกิจรวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วยณปัจจุบันเองค่ะหนึ่งโรคที่เรามองข้ามไปหรือว่าคิดว่าไม่มีการแพร่ระบาดแล้วนั่นก็คือวัณโรคค่ะแต่รู้หรือไม่คะว่าในประเทศไทยสถิตินะคะจากการเสียชีวิตของวัณโรคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งสาเหตุปัจจัยเป็นอย่างไรรวมไปถึงวัณโรคถ้าเกิดเรารู้เร็วสามารถรักษาได้ลดโอกาสในการที่จะแพร่กระจายแล้วก็ลดการเสียชีวิตด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณพงศ์ปณต ตองอ่อนนะคะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่2จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามถึงสถานการณ์ภาพรวมก่อนของวัณโรคในพื้นที่ของเราในประเทศไทยของเราการแพร่ระบาดเป็นยังไงบ้างคะ
อา ครับ
ครับก็สำหรับปัจจุบันนี้นะครับวัณโรคก็ถือว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยนะครับแล้วก็
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถูกคาดการณ์ให้มีวัณโรคเนี่ยประมาณ 110,000 รายเนาะแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเราค้นพบประมาณแค่ประมาณ 72,000 ราย
อืม
คิดเป็นประมาณ 65%นะครับ
ค่ะ
65% แล้วคือที่เหลือหมายความว่าอาจจะแฝงอยู่ในคนอื่นอีก
เหลืออยู่ประมาณ ใช่ครับใช่ครับยังแพร่กระจายยังค้นไม่เจอในประชาชนทั่วๆไปของคนไทยอยู่นะครับ
ครับ อืม
อืมคือเป็นหลักแสนต่อปี
ครับ
ใช่ครับผม
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งโรคที่ต้องเฝ้าระวังหรือว่ามีการแพร่ระบาดที่รุนแรงขนาดไหนอะคะ
ก็คือวัณโรคเนี่ยเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดอยู่แล้วปกตินะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ไทยเนี่ยถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีสถานการณ์วัณโรคสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ปี 2020 นะครับจนปัจจุบันเนี้ยปี 2024 เนาะนะครับไทยเนี่ยถูกถอดออกจากวัณโรคที่ประเทศที่เป็นมีปัญหาวัณโรคเรื่อง
อืม
ครับ
ดื้อยาน้อยลงเนาะแต่ว่า
อา
เรายังพบปัญหาของวัณโรคทั่วไปและวัณโรคร่วมกับ HIV สูงอยู่นะครับ
อืม
ก็ยังอยู่ใน
อืม
30 ประเทศที่มีสถานการณ์รุนแรงนะครับผม
ค่ะ
คือแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการวัณโรคเนี่ยมันมีอาการอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับอาการวัณโรคหลักๆเลยเนี่ยก็ถ้าที่เราพบเจอก็คือผู้ป่วยนะครับมักจะมีอาการไอเรื้อรังนะครับ
ค่ะ
ไอของวัณโรคเนี่ยจะไม่มีอาการเจ็บคอหรือว่ามีน้ำมูกร่วมด้วยเนาะ
อืม ครับ
อืม
จะเป็นอาจจะเป็นไอแห้งนะครับหรือว่าไอมีเสมหะนะครับ
ค่ะ
อืม
บางรายที่หนักๆเนี่ยก็จะมีไอเสมหะปนเลือดด้วยนะครับแล้วก็อาการอื่นร่วมด้วยก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะครับ
ครับ
ค่ะ
เบื่ออาหารพอเบื่ออาหารแล้วเนี่ยน้ำหนักก็จะลดลง
อืม
ครับ
นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม
อันนี้คือระยะเริ่มแรก
ใช่ครับผม
หมายถึงเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้สังเกตอาการตัวเองก่อนว่าไอเยอะผิดปกติไหมหลายคนโทษฝุ่นไง
อืม ครับ ไอแห้งอา
ครับ
โทษฝุ่นว่าโอ๊ยฝุ่นเยอะฉันก็เลยไออะไรอย่างนี้แต่ว่าจะมีอาการร่วมด้วยคือเราอาจจะเบื่ออาหารน้ำหนัก
เป็นเพราะฝุ่น ครับ อา
ครับผม
ตัวลดผิดปกติอันนี้ถือว่าระยะแรกถ้าเกิดเราละเลยไปในระยะต่อ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ไปจะเป็นยังไงต่อคะ
ก็อาการจะรุนแรงมากขึ้นครับผมก็จะมีเรื่องของปอดจะถูกทำลายมากขึ้นเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ไอจะหนักขึ้นนะครับจากเดิมไอแห้งๆอะก็จะมีไอเสมหะหรือว่าบางราย
ค่ะ
ครับ
อาจจะมีไอเสมหะปนเลือดออกมาด้วยเนาะ
อืม
อืม
แล้วปอดจะถูกทำลายมากขึ้นนะครับผู้ป่วยจะมีอาการหนักขึ้นนะครับน้ำหนักลดนะครับอาจจะมีไข้ต่ำๆตอนบ่ายร่วมด้วยแล้วก็มีไข้สูงนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ไอเนี่ยจะไอสะสมติดต่อกันเกิน2สัปดาห์ขึ้นไปหรือ2 เดือนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อยาแก้ไอทั่วไปกินอาจจะไม่หายละนะครับจะต้อง
ไม่หาย
อืม
มารับการตรวจนะครับคัดกรองที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ
ครับ ทีนี้กลุ่มเสี่ยงของเราเนี่ยเป็นใครได้บ้างครับ
กลุ่มเสี่ยงหลักๆเลยเนี่ย เขตสุขภาพที่2เราเนี่ยเราแนะนำไว้ที่8กลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ว่า
ครับ 8 กลุ่มเสี่ยงครับ
ก็จะเป็น8กลุ่มที่ประเทศเราเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับก็คือ
อืม
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้สัมผัสวัณโรคปอดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือคนที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยวัณโรคปอดแล้วก็คนที่ทำงานใกล้ชิดกันใช่ครับผม
อืม ซึ่งใกล้ชิดโดยตรงอา ครับ
กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำหรือทัณฑสถานนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV หรือผู้ป่วยเอดส์
ครับ
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่4นะครับก็คือกลุ่มผู้ป่วยนะครับเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้นะครับแล้วก็
อา
อืม
รวมกับกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังด้วยเนาะกลุ่มที่
ครับ
ค่ะ
5นะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นสูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่นะครับที่เป็นสูงอายุที่สูบบุหรี่ด้วยนะครับสูงอายุที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังด้วยนะครับ
ครับ อา ครับ
อืม
หรือว่าเป็นสูงอายุที่เป็นเบาหวานร่วมด้วยเนาะกลุ่มที่6จะเป็นกลุ่มที่ผู้ที่ใช้สารเสพติดนะครับแล้วก็กลุ่มติดสุราเรื้อรังนะครับ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มที่7นะครับก็จะเป็นกลุ่ม บุคลากรสาธารณสุขนะครับแล้วก็
ครับ
อ๋อใกล้ชิด
ต้อง
ใช
ด้วยเหมือนกั่น
ใกล้ชิดผู้ป่วย
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องเจอผู้ป่วยตลอดนะ
อืม
ครับ
ครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือเพื่อนบ้านของเรานะครับประชากรข้ามชาตินะครับผมที่
ค่ะ อ่ะเป็นกลุ่มหลักๆที่มีการ
อืม
ใช่ใช่ครับผม
แยกออกไว้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคือมีบุคคลหรือว่าอยู่ในลักษณะนี้อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ อืม เป็นพิเศษ
ใช่ครับผม
อย่างในเขตของเราอะค่ะที่เราบอกว่าเราพบค่อนข้างที่จะเยอะอัตราการเสียชีวิตในเขตของเราที่จะต้องออกมารณรงค์เลยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮต้องบอกว่า
ครับ
เขตสุขภาพที่2ของเราเนี่ยนะครับมีอัตราการเสียชีวิตผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยสูงเป็นอันดับ1ของประเทศเลย
อันดับ
โอ้โฮอันดับ
นะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
ครองแชมป์
เลย
ครับ
ไปเลย
ครองแชมป์ติดต่อกัน2-3ปีต่อเนื่องนะครับซึ่งอัตราการเสียชีวิตเนี่ยประเทศเราเนาะ
อืม
ครับ
กำหนดให้ไม่เกินร้อยละ10นะครับแต่ว่าเขต2ของเราเนี่ยปีที่แล้ว14เนาะปีนี้
ค่ะ อืม
โอ้โฮเกิน
ก็คือ 14.4.5 นะครับซึ่งก็สูงที่สุด
ค่ะ
สูง
นะครับผม
อืม
เนาะ
สูงกว่าที่กำหนดไว้
ส่วนใหญ่การที่ เราเสียชีวิตจากการที่เราพบว่าเป็นวัณโรคส่วนใหญ่เขาไปพบกันตอนในระยะไหนอะคะถึงไม่สามารถที่จะรักษาได้ทัน
อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะพบในระยะที่ผู้ป่วยมีอาการลุกลามอาการรุนแรงแล้วนะ
อืม
ครับ
ครับซึ่ง ปกติเขตเราเนี่ยก็จะพบในผู้สูงอายุเนาะแล้วก็เจอใน คนที่เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ผู้สัมผัสร่วมบ้านของเราเนี่ยเขตเราเนี่ยก็จะแปลกก็คือจะไม่ค่อยมาตรวจคัดกรองนะครับจะไม่
อืม
อืม
ค่อยเปิดเผยตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งอย่างที่เราค้นพบก็คือว่าวัณโรคเนี่ยถูกตีตรานะครับ
อืม
เราก็เลยเป็นที่มาของการรณรงค์ว่าวัณโรคเนี่ยเราจะไม่ตีตราเขานะครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็ทำให้ผู้สัมผัสร่วมบ้านหรือคนที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยเนี่ยกล้าออกมาเอ็กซเรย์กล้าออกมาตรวจมากขึ้นแล้วก็เรา
ครับ
ค่ะ
ก็พบผู้ป่วยในกลุ่มนี้มากขึ้นเราก็
อืม
อืม
ทำให้เขาเนี่ยรู้เร็วรักษาหายนะครับไม่เสีย
อืม
ค่ะ
ชีวิตครับผม
ก็คือวัณโรคเนี่ยรักษาได้รักษาหายได้ใช่ไหมครับทีนี้เกิดว่าเราเป็นแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างไรได้บ้าง
รักษาได้ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับ
อ๋อครับผมอันดับแรกเลยก็คือถ้าสมมติเรามีอาการเนาะอาการเข้าได้กับวัณโรคเนี่ยก็ให้ไปตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะมีการส่งถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็คือเอ็กซเรย์ปอดนั่นแหละนะครับ
ครับ อา ครับ
อืม
เมื่อปอดเนี่ยผลอ่านฟิล์มเข้าได้กับวัณโรคเนาะแพทย์ก็จะให้เก็บเสมหะเพื่อที่จะส่งตรวจหาเชื้อนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีที่รวดเร็วก็คือการส่งตรวจหาด้วยการส่งตรวจ GeneXpert นะครับจะ confirm เลย
ครับ
อืม
ว่าเราพบเชื้อวัณโรคจริงแล้วแพทย์ก็จะให้เริ่มยาเนาะก่อนเริ่มยาเราก็จะมีการพูดคุยมีการเตรียมคนไข้ก่อนเตรียม
ครับ อืม
ค่ะ
ครอบครัวก่อนว่า ยามีกี่ตัวต้องรักษากี่เดือนแล้ว
อืม
ญาตินะครับหรือผู้ดูแลเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการกำกับการกินยาด้วยนะครับ
อ
อืม
ถึงจะหายขาดเนาะ
า
ค่ะ
เพราะว่ายามันเยอะนะครับแล้วก็ยาหลายตัวครับผม
อืม ยาเยอะด้วยรุนแรงด้วยแต่ว่าอยากให้เน้นย้ำแบบนี้ว่าถ้าเกิดเรากินยาไปเรื่อยๆอยากให้มีความหวังว่าวัณโรคเนี่ยเป็นโรคที่สามารถรักษาหายขาดได้โดยจะต้องอาศัยระยะเวลาหรือว่าการดูแลอะไรควบคู่กันไปถึงจะหายขาดได้บ้าง
อืม
ครับผมก็วัณโรคอย่างที่เราทราบว่าเป็นโรคที่รักษาหายขาดนะครับแต่ว่าหลักๆของวัณโรคก็คือต้องกินยาทุกเม็ดทุกตัวพร้อมกันเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งหลักๆก็คือถ้าเรากินยาทุกเม็ดทุกตัวพร้อมกันเนี่ยช่วง2เดือนแรกเนี่ยจะเป็นยา4ตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรากินยาต่อเนื่องนะครับ clinical เราดีขึ้นอาการเราดีขึ้นเนี่ยแพทย์จะปรับยาลดลงเหลือ2ตัวแล้ว
อืม
อืม
ก็กินยา2ตัวเนี้ยไปอีก4เดือนครบ6เดือนเนาะ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเราจะถือว่าถ้าเรากินยาทุกตัว4 เม็ดติดต่อกันเกิน2สัปดาห์หรือว่าประมาณ14วันเนี่ยเชื้อมันจะค่อยๆหายไปแล้วครับ
ครับ
อืม
ถ้าเรากินทุกเม็ดทุกตัวนะ
ค่ะ
อา
ครับแล้วก็โอกาสที่จะแพร่กระจายก็หายไปละเนาะ
คือมันใช้ระยะเวลาไม่ได้นานขนาด
ไม่นานครับ
ประมาณ2 อาทิตย์
นั้นนะคะ
ไม่นานครับไม่นาน
เออประมาณแค่ช่วงนี้เองก็สามารถที่จะรักษา
ใช่ครับ
ครับ
หายได้ทีนี้ระหว่างที่เรารักษาด้วยการทานยาที่ค่อนข้าง
อืม
ครับ
จะเยอะและยาก็อาจจะแรงเรามีข้อควรระวังหรือว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะลดความเสี่ยงระหว่างที่เรารักษาไหมคะ
ครับผมก็ตามหลักเลยเนี่ยของการดูแลรักษาวัณโรคเนี่ยก็ต้องมีผู้ดูแลกำกับการกินยานะครับหมาย
ครับ อืม
อืม
ถึงว่าสมมติผมนะครับป่วยเป็นวัณโรคเนาะคนที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือภรรยาเนี่ยก็จะต้องมีคนดูแลผมแต่ว่าในช่วงที่
ครับ
ดูแลช่วง2สัปดาห์นั้นอาจจะต้องมีการแยกกันอยู่แยกกันกิน
อ๋อ
อาแยกห้องอา
นิดนึงนะครับเพราะ ในกรณีที่ผมเป็นวัณโรคปอดพบเชื้อเนาะเพราะมันมีโอกาสที่จะแพร่กันได้ใช่ครับผมแต่
ครับ แพร่เชื้อ
อืม
ว่าทั้งนี้นั้นก็คือต้องกำกับการกินยาจนครบ6เดือนเลยนะครับ
หก
อืม
แล้วก็พบว่าประสิทธิภาพของการปรับกินยาเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยรักษาหายสูงถึง
เดือน
185% เลยครับ
ค่ะแสดงว่าจากสถิติที่เราพบเนี่ยคือผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะละเลยหรือว่ากินยาไม่ครบเหรอคะถึงว่าจะต้องดอกจันไว้เลยว่า
ใช่ครับ
อืม
ต้องมีคนกำกับให้กินยาอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ายาเรามีหลายตัวนะครับ
ครับ
คนไข้ผมบางรายเนี่ยเคยกินยาทั้งหมด21เม็ด
โอ้โหต่อมื้อเหรอคะหรือต่อวันต่อมื้อ
แล้วเราต่อมื้อใช่ครับต่
ต่อมื้อ
อวันต่อ
ต่อ
อ๋อต่อ
วันขออภัยก็คือวัน
วันอ๋อต่อวัน
วัน
หนึ่งเรากิน1ครั้งซึ่งคนไข้เราจะกินให้กินยาก่อนนอนเพราะว่ายาจะมี side effect นิดนึงทำให้อาจจะอาเจียนได้
ครับ
อ
เบื่อวิงเวียน
อืม
ืม
ได้แล้วก็แนะนำให้กินหลังอาหารเนาะหลังอาหารประมาณหลังอาหารเย็นประมาณ2ชั่วโมงตอนท้องว่าง
อืม
ครับ
จะดีที่สุดเนี่ยครับ
อืม
แล้วผู้ป่วยก็จะ มีที่แบบว่าเลือกกินยาเพราะว่ากินยา
อืม
อืม
ตัวนี้เขาจะรู้ว่ากินยาตัวนี้แล้วเขาวิงเวียนเขาจะไม่กิน
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าต้องมีผู้กำกับการ
อืม
อืม
กินยา
อืม
กินจนครบ6เดือน
ครับ
เพราะว่าจะมีเอฟเฟกต์ไงอืม
หายขาดแน่นอน ใช่ครับประมาณนี้
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ารักษาหายขาดแล้วเขาก็สามารถออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
ปกติเลยครับจริงๆแล้วอะที่ผมเน้นย้ำก็คือว่าถ้าเรากินยาครบทุกเม็ดทุกวันติดต่อกัน
อา
อืม
ครับ
เกิน2สัปดาห์หรือว่า 14วันเนี่ยก็เชื้อก็จะลดลงแล้วนะครับแต่ว่า
อา
ค่ะ
เพื่อความสบายใจเนาะเราก็ยังให้กินยาต่อเนื่อง2เดือนนะครับปิดแล้วก็กินต่ออีก4เดือนให้มันหายขาดจริงๆนะครับ
ครับ อืม ครับ คือใน 2สัปดาห์แรกเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
ใช่ครับ
เรากินยาต่อเนื่องเนี่ยคือเชื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้แพร่กระจายสู่คนอื่นแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่
ค่ะ
ผม
ว่าเพื่อเป็นการรักษาแบบหายขาดคือ
อืม
ใช่ครับ
ต้องกินต่อเนื่องไปถึง6เดือน
ครับผม
อ่ะก็จะจบเลยปิดจ็อบในเรื่องของวัณโรคนะคะเราฟังแบบนี้แล้วเป็นโรคที่ติดได้รักษาได้แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือต้องรู้ตัวให้ได้ก่อน
อืม ครับ อาใช่
ครับ
ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีเชื้อวัณโรคอยู่ในตัว
ครับ
ช่วงท้ายอยากให้เชิญชวนในเรื่องของการคัดกรอง หรือว่าสำรวจตัวเองนะคะ ให้ไปตรวจให้เร็ว เพราะว่าถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาได้เร็วด้วยเช่นเดียวกันเชิญเลยค่ะ
ครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับวัณโรคนะครับก็ใครนะครับที่มีอาการไอเรื้อรังนะครับติดต่อกันเกิน2สัปดาห์ขึ้นไปนะครับแล้วก็พบว่าตัวเองเป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยวัณโรคนะครับหมายความว่าอยู่ร่วมกับผู้ป่วยวัณโรคในครอบครัวนะครับก็ให้นะครับไปตรวจคัดกรองนะครับวัณโรคนะครับด้วยการเอ็กซเรย์ที่หน่วยบริการใกล้บ้านนะครับก็ฝากไว้ว่านะครับวัณโรคนะครับรู้เร็วนะครับรักษาหายไม่แพร่กระจายไม่เสียชีวิตแล้วก็ลดตีตราครับผม
อ่า
คุณผู้ชมคะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสุขภาพนะที่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะในเขตของเราด้วย
ครับ ครับ
ที่จะต้องมีการรณรงค์การรวมไปถึงต้องรู้ให้เร็วนะคะแล้วก็จะสามารถรักษาให้หายขาดได้วันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณพงศ์ปณตนะคะตองอ่อนนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่2จังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังอยู่กับเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นภัยสุขภาพที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 เราจะสามารถหยุด PM 2.5 ได้อย่างไรช่วงหน้าสรรหามาเล่าพบกับคุณพิพัฒน์แจ่งชัดทุกประเด็นค่ะ